เดี๋ยวครูจะสั่งคัดเองก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ยายข้ามถนนไหวไหมครับ ข้ามถนนไหวไหมครับ
ไม่ไม่เคยไหวอะลูก
งั้นเดี๋ยวผมผมงั้นเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ
ได้จ้ะอ๋อเออ เออ เออ
เออเหมือนเลยนะ
ระวังรถนะลูกนะ
โอ้ยรถรถยาย ผมอุ้มไหมยาย
ยายประคองยายกับพ่อลูก
โอเค
โอ้ยายเจ็บขา
เอ้ยแป๊บนึงยายยายรถรถ
โอ้ยายเจ็บขานะลูก
เจ็บขาลูกเดี๋ยวผมอุ้มก็ได้ยาย
โอ้โอ้
เอารถมาผมไปแล้ว
โอ้หัวใจยายจะวาย ขอบคุณมากนะลูกนะเจริญเจริญนะลูก
อ่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
โอ้โชคดีโชคดีมีเงิน
ครับ
ไปเรื่อยๆนะยังไม่คัด
มีทอง
ยังไม่คัดนะห้ามจบซีนนะยังไม่
นะ
แล้วยายจะไปไหนต่อครับ
สั่งคัดนะ
ยายจะไปซื้อ ผ้าอนามัย
อ่าครับเดี๋ยวผมพาไป
ยายไปซื้อผ้าอนามัย
ถึงร้านแล้วยาย
ไม่ไหวละคัด คุณนายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
character ด้วย
เดี๋ยวอะ เด็กๆถามหน่อยว่า โซ่กำหนดให้โอปอเป็นคุณยายใช่ไหม จุดประสงค์ของโซ่
ตายแล้วรันทดมาก
ยายจินตนาการสูงมาก
โอเคคุณยายแต่งเรื่องคุณยายอ่ะไปโซ่ไปนะ ไป เดี๋ยวเราจะไปไวแล้วเราจะคอมเมนต์ทีเดียวยาวๆนะไปค่ะ
เฮ้ย เราเปล่าที่คุยกับพี่ว่าจะมา test หน้ากล้องวันเนี้ย
ใช่ครับ
เราโซ่หรือเปล่า
ครับ
โอเคโอเคงั้นลุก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 เลยลุกเลยเดี๋ยวเลย
ลุกไปไหนครับ
ลุกอยู่นี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำเข้าไปพี่ด้วยนะโอเค
ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
อ่ะเรายืนออกไปห่างๆหน่อยดิห่างๆหน่อยห่างๆ
กี่ก้าวครับ
สักสองก้าวไป หมุนซ้ายสิ หมุนซ้ายซ้ายเราอ่ะซ้ายเราซ้ายเราซ้ายเรา
อ๋อครับ
สี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา
จริงๆมาก
ซ้าย
แยกซ้ายขวาไม่ได้
คนที่ไหนเนี่ยคนที่ไหนเราคนที่ไหน
คนที่กำแพงเพชรครับ
คนไทย เออ
พี่เป็นคนที่ไหน
ไหนหันหน้าไปทางนี้สิ เออมันได้เว้ย ไหนขวาสิ สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอ
ถามทำไมครับ
ไม่มั้ง
อ้าวทำไมล่ะทำไมพี่ว่างั้นล่ะครับ
เหมือนเดินมาดมหัวเลยอะอยู่ไกลๆก็เห็นหรือเปล่า
เคยผ่านงานโฆษณาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยอายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าครับ
สิบเก้า
โอเคไหมพี่ พอได้ปะ
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
คัดโอเคอ่ะโซ่นั่งเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ซันนี่นั่ง